ทีเประเท จะคาเม ตรุวนะคหะเน เคหะวะทุมหิเข เต ภุมมาจายันตุเทวา ชะละทะละวิสเม ยักขคันทัพ พนาคา ติทันตาสันติเก ยัง มุนิวรวจนังสาธุเม สุนัน ตุ ธัมมัสสวนกา โล อายัมภทัน ตา ธัมมัสสวนกา โล อายัมภทัน ตา ธัมมัสสวนกา โล อายัมภทัน ตา
ขออัญเชิญเทพยดาเจ้าท้าวเทวา ทั้งสิบโลกธาตุหมื่นจักรวาลเสด็จมาจากสวงสวรรค์ ทั้งสิบหกห้องช่องบนเทวัน อีกสิบสี่ชั้นบาดาลอัญเชิญมา อัญเชิญองค์อินพรหมท้าวปักษา เชิญเสด็จลงมาทุกแห่งหน เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญงานมงคล ตามยุบลบทโบราณมีนานมา ทั้งลูกภพนามภพจบลำเนา บนยอดเขาท้องทะเลบนเวหา ทั้งเกาะแก่งเกวียนน้อยใหญ่ใต้พระสุธา ในเคหาอารามราชลดหลวงพระสวงคลัง ทั้งพญานาคปู่ศรีสุโธผู้มีฤทธิ์ ตราบทั่วทิศพระสุธาแดนอีสาน ตลอดทั้งปู่ฤาษีผู้ทรงญาณ จงบันดาลมาช่วยด้วยศักดา องค์มหาราชสามพระองค์ทรงจุติ องค์พระปิยมหาราชาสวง พระนเรศกอบกู้ชาติไทยทั้งปวง ตากสินสวงราชาไทยอัญเชิญมา พระยาครุฑยุทธนาคจงบังเกิด เสด็จเปิดธรณี พิธีบวงสรวง เทพเทวาอัญเชิญเถิดธาตุทั้งปวง น้อมบวงสรวงครุฑเทวานาคาคี
กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตัง สีเฮสีแก้ววันท่าแล้วให้สมพรสีสุทโธแห่งบาวรจอมนาโคทิบดีไทย ขอวันทาย่อวายญาสีปฐมมาโคพบารมีนบผู้จบงามบาดานโคน ขอให้บนโซคำน้ำหอยสุบาทยางเนื้อว่างสิวพระไตแก้วหงเฮืองแล้วแน่พร วอนอินทาคมไทยเทวาทุกคนแห่งมาแสดงศักดิ์ฟ้านาคาเจ้าพระเจริญ เสินทั้งสองพระองค์เจ้าปัดเป้าให้เย็นสมคมแห่งวังนาคราชพระบาทไทยเงินดี เสียงกองปีเสพศอกย่อยองของสนันท่านเข่งขึ้นฟงฟ้าศรัทธาเจ้า ขอสุดโทย ละนา สีสีเสือดวงมณีองค์นาคีนีสีปทุมมามาเยอขวานเอ้ยมาเยอขวานเอ้ยผ้าขวานเบยเบิกฟ้าโหสาสมามานย่อแพงขวานแต่งกอมหอมกินกัวปะโลมอ่อนบเพสอน สายแน่นดึงโจง สองพระองค์ให้ทรงมั่นพันษาให้อ้อมนานมาข้านถึงปางแก้ววิมานฝ่าบาดาล ว่ามา เด้อ วานเอ้ยโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยเอ ลนา ตามปนะกองเสสวงสะบัดใส เนื้อผืนแผ่นไตร ทั่วดินตัวแควนเมืองแมนยุคำคำชะโนดบาดาลทรงงามตระการวิมานนาคา ทรงพระมนยาด้วยพระบารมี ปู่ศรีสุทโธ ยาศรีปทุมมา องค์ปู่องค์ยานบวันทาวาให้อ่อนอ่อนซ้อนดี อ่อนซ้อนบ่อนมวน ทรงพระสวนให้แส่สอนผัวน้องน้ำบาดาล แดนวิมานน้อแห่งนี้เสสีวาใสซองคือจังท้องเนื้อเก่ามโนเจ้าพอพระองค์ ให้พอทงแท่นแก้วผาศาสตร์ทรงมาคาสนละทาแว่นฟ้า นาคาเจ้าหง เฮือง จอเมืองเลื่อมน้ำคมหอมหอมในดอมดอนขอบวรบนเดชเท้าสุดโตเจ้า ได้ เบิ่งหอมโม โอ้ย ละนา